สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภการชัยพรหมเลขที่ ยี่สิบเจ็ด มาจากชั้นม หกทับห้าค่ะ วันนี้นะคะจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับลักษณะของผมหยิกในแต่ละประเภทค่ะ ผมหยิกเนี่ยมีสี่ประเภท ในแต่ละประเภทเนี่ยมีสี่ประเภทย่อยค่ะ ดังรูปที่ขึ้นโชว์ต่อไปนี้เลยค่ะ ประเภทแรกนะคะก็จะเป็นประเภทของผมตรงค่ะ ไม่มีความหยักศกเลย สอง เอ มีความหยักศกเล็กน้อย คลื่นอ่อนๆแบบลอนหลวมๆ สอง บี มีความหยักศกกลาง คลื่นชัดขึ้น ปลายผมหยัก สอง ซี ผมหยักศกมากขึ้น คลื่นแน่น ใกล้เคียงผมหยิกมีวอลลุ่มเยอะ ประเภทต่อมาคือประเภทที่สามค่ะ สาม เอ ผมหยิกคลาย ลอนใหญ่เป็นวงชัดเจน สาม บี ผมหยิกกลาง ลอนเล็กกว่า สาม เอ ชัดขึ้น สาม ซี ผมหยิกแน่น ลอนเล็ก หนา ฟูมากค่ะ ประเภทสุดท้ายคือประเภทที่สี่ สี่ เอ ถึง ซี นะคะ มีผมหยิก หย่อย ฟู งอเป็นวงแคบหรือเป็นเกลียวเล็กมากจนคล้ายผมหย่อยค่ะ ยกตัวอย่างผมของดิฉันค่ะ ผมแบบนี้คือประเภท สอง ซี ถึง สาม เอ ค่ะ ถ้ามองตอนผมแห้งจะดูลอนไม่ชัด วิธีจะเห็นลอนชัดว่าอยู่ประเภทไหนคือตอนผมเปียกน้ำค่ะ และโดยปกติคนผมหยักศกหวีผมไม่บ่อย หรือแทบจะไม่หวีเลยค่ะ แต่ถ้าจะหวีเนี่ยจะใช้หวีซี่ห่างเช่นแบบนี้ค่ะ เนื่องจากถ้าหวีเนี่ยผมจะฟูมากๆ ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยหวีผมค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ